ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 279 หมู่ 1 ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษากาญจนบุรี บริหารงานโดยนางวิชยานีบุญทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 29 ห้องเรียน มีนักเรียน 910 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 55 คน สำหรับบริบทของชุมชนตำบลลาดหญ้า พบว่าการประกอบอาชีพของผู้ปกครองในชุมชน ส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง 75% มีฐานะปานกลางถึงยากจนเป็นส่วนใหญ่ และครอบครัวของนักเรียนในชุมชนส่วนใหญ่มีปัญหาแตกแยก ส่งผลให้นักเรียนได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือปู่ย่าตายาย นักเรียนในหลายครอบครัวขาดการดูแล เอาใจใส่จากครอบครัว ทั้งเรื่องการดำเนินชีวิต การศึกษาเล่าเรียน ถูกปล่อยให้เป็นบทบาทหน้าที่โดยตรงของโรงเรียน และข้อมูลการจับกุมคดียาเสพติดในตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ในปี 2565 ถึง 2566 พบว่ามีทั้งหมดจำนวน 266 คดี ซึ่งผู้ต้องหาส่วนหนึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียน สิ่งเหล่านี้เป็นตัวสะท้อนคุณภาพการดำเนินชีวิตของนักเรียน สะท้อนถึงปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินชีวิต ที่นักเรียนจะมีโอกาสเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และอบายมุขทุกชนิด และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนในอนาคต ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่โดยตรงของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน จะต้องดำเนินการร่วมกันในการช่วยเหลือ สร้างภูมิคุ้มกัน ส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยสถานการณ์ดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดการองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือนตลอดปีการศึกษา 2566 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และตรวจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรีจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ 1. กิจกรรมอบรมคุณธรรม 2. กิจกรรมตลาดนัดคุณธรรม 3. กิจกรรมจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ 4. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน 5. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด 6. กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด 7. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ 8. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด หรือการป้องกันยาเสพติดเป็นต้น 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข และมีการส่งตรวจปัสสาวะนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 910 คน เป็นนักเรียนกลุ่มปลอดจำนวน 860 คน พบนักเรียนจำนวน 50 คนสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และดื่มแอลกอฮอล์ ไม่พบนักเรียนกลุ่มติดและกลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลค่ายสุรศรีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านลาดหญ้า เพื่อให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา 3.2 สถานศึกษาจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและคอยช่วยเหลือนักเรียน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ออนไลน์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การทะเลาะวิวาท เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างรวดเร็วและสะดวก โดยจะติดตั้งไว้หน้าห้องชุมนุมเสมารักษ์ โรงอาหาร และหน้าห้องกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ สภานักเรียน และชมรม To be Number One โดยมีสมาชิกดำเนินกิจกรรม เกี่ยวกับการเฝ้าระวัง คอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลนักเรียนในโรงเรียน และสอดส่องหาข้อมูลในโลกโซเชียล สามารถช่วยแบ่งเบาภาระครูกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนได้เป็นอย่างดี 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย มียุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ วัดทุ่งลาดหญ้า โรงเรียนในเครือข่ายเทพศิรินทร์และโรงเรียนในเครือข่ายร่วมพัฒนา เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจภูธรลาดหญ้า กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 19 โรงพยาบาลค่ายสุรศรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านลาดหญ้า เทศบาลตำบลลาดหญ้า และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีจิตอาสา 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล และมีการบันทึกผลการกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานต่างๆ จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการอย่างต่อเนื่อง และบูรณาการอย่างเชื่อมโยงกัน ส่งผลให้โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี มีผลการปฏิบัติการที่เป็นเลิศ ส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่าง นักเรียนมีพัฒนาการทักษะทางสังคม เป็นพลเมืองที่ดี พร้อมที่จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ตามพุทธภาษิตของโรงเรียนที่ว่า ณสิยาโลกะวัฒโน ไม่ควรเป็นคนรกโลก เป็นที่ยอมรับของชุมชน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองส่งนักเรียนเข้าเรียนเพิ่มขึ้นในทุกปี ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับโทษจากภัยยาเสพติดมากขึ้น ช่วยให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของตนเอง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ปัญหาเรื่องยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ลักขโมย และชู้สาว ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นักเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของตนเอง จนได้รับรางวัลระดับชาติดังต่อไปนี้ ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษามทส รัชกาลที่ 10 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการประกวดมารยาทไทยระดับชาติ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลผู้ได้รับคัดเลือกและยกย่องว่ามีความประพฤติดี จากนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างต่อเนื่องถึง 11 ปีซ้อน ได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 17 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากกิจกรรมการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นระดับชั้นม.1 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองประเภทกีฬากาบัดดี้ ทั้งทีมชายทีมหญิงในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันยิงธนูทีมหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงินทีมชาย ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ผลที่เกิดกับครูและบุคลากร ครูและบุคลากรมีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียน มีเวลาเตรียมการสอนมากขึ้น มีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่การงาน ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงขึ้น สร้างผลงานจนได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัดจากคุรุสภา ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ และได้รับรางวัลครูดีเด่น รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ประเภทนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน จนได้รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ได้รับรางวัลระดับชมเชย ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประเภทเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ผลที่ได้เกิดกับผู้บริหาร สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีระบบแบบบูรณาการอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัดจากคุรุสภา ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นประจำปี 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีเด่น ประเภทนวัตกรรมด้านการบริหารตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ผลที่ได้เกิดกับสถานศึกษา ได้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน ส่งนักเรียนเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ส่งผลทำให้มีผลงานจากการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 รางวัลสถานศึกษาที่พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 17 รางวัลเหรียญทองแดง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับภูมิภาค เรื่อง รูปแบบการบริหาร 4G Plus 5 Model เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การยอมรับนวัตกรรม โรงเรียนเป็นต้นแบบ ให้ความรู้ในการขับเคลื่อนกิจกรรมและเผยแพร่ประสบการณ์ดำเนินงานแก่คณะผู้ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งในและนอกเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ ต้อนรับคณะจากโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต 1 และเขต 4 ต้อนรับคณะจากโรงเรียนพรหมรังสีจังหวัดสระบุรี ต้อนรับคณะจากโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลจังหวัดจันทบุรี ต้อนรับคณะจากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดลำปาง ต้อนรับคณะจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคจังหวัดสระบุรี ร่วมนำเสนอผลงานและความสำเร็จของโรงเรียนเทพศิรินทร์ในเครือ 11 โรงเรียน ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ร่วมจัดนิทรรศการและประกวดแข่งขันนวัตกรรม งานเปิดบ้านนวัตกรรมการ 65 สำหรับโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษากาญจนบุรี จากผลการดำเนินงานของโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท เพื่อพัฒนาเยาวชนเทพศิรินทร์ให้เป็นคนดี คนเก่ง ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นกำลังคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ที่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี จึงมีมติขอรับการประเมินสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร ปีการศึกษา 2566 เพื่อเป็นความภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของสถานศึกษาสีขาวระดับเพชรสืบไป